ชวนคลับ Upside แต่ว่าต้นชั่วโมงนี้นะครับอย่าปล่อยให้รอนานนะฮะบอกเลยว่าคนสวยตรงนี้พร้อมแล้วด้วยนะฮะและนี่คือคุณหยิมจาก
ชวนคลับอัพไซด์ อมอรินี่เจมส์สวัสดีครับคุณหยิม
อมอรินีเจมส์ แหมวันนี้คือเข้ารายการแบบเกมโชว์แล้วจริง
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณก๊อตคุณตั้มแล้วก็แฟนๆ 94 ทุกคนด้วยนะคะ
ๆสวัสดีครับ
จ้าคุณหยิมวันนี้มาในชุดแบบลุคดูสดใส
เอาจริงนะ
แล้วก็ดู luxury มากเลยวันนี้
เหมือนนี่เลยอ่ะ
เหมือน
เหมือนมารุโกะเลยอ่ะ
ค่ะ
กำลังจะพูดพอดีถ้ามีหมวก
เพราะว่าวันนี้ของ
ฮัลโหลอะไรนะฮะ
อ่า ครับผม
อ๋อเพราะว่าวันนี้มีของที่แบบ luxury มากมาอวดค่ะ ก็เลยต้องแบบ
อืม
ให้ตรงกับธีมนิดนึง
เอออันนี้ถ้าเกิดว่าเหมือนแพนกล้องไปข้างล่างนี่คือคุณหยิมใส่ชุดราตรีเนาะวันนี้
นะครับก็คือใส่เดรสมา
เพราะว่าเขา luxury
มีหางปลาด้วย
luxury เออมีหางปลาด้วยเหรอ
เฮ้ย
อะไรอย่างนี้เออนะฮะอ่ะคุณหยิมวันนี้แน่นอนว่าเราจู่หัวกันไปว่าวันนี้เป็นชิ้นที่
ครับ
luxury มากๆนะฮะซึ่งวงนี้ต้องบอกว่าใครจะซื้อเก็บหรือว่าซื้อไว้สำหรับตกทอดไปให้ลูกหลานอันนี้เหมาะ
อืม ใช่
เออนะฮะพูดถึงวงนี้กันหน่อยดีกว่าครับคุณหยิมครับเป็นยังไงสเปคสำหรับแหวนเพชรวงนี้ครับ
ก็คือวงนี้นะคะ
อืม
ความปังของเขาก็คือจะเป็นแหวนเพชรไซส์1กะรัตนะคะ1กะรัตเลย แล้วก็ที่
เฮ้ย
อืม
สำคัญมีเป็นใบรับรองจาก Cer GIA ด้วยค่ะ อันนี้คือมีใบเป็นใบ Cer GIA ให้ด้วย
ครับ
เม็ดกลางนะคะจะเป็น1กะรัตน้ำ92ค่ะ
เออ
แต่ว่าไฟคือสวยมากๆเลยวงนี้ก็คือตอนแรกที่เข้ามาคือเราทดสอบกันด้วยตาเปล่านี่คือเราเดาไม่ออกว่าเป็นน้ำ92คือน้องสวยจริงๆ
อืม
แล้วก็
อืม
มาในราคาที่คุ้มมากๆค่ะวงนี้
อื
อื
มคือต้องบอกว่าอย่างนี้ปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังได้ยินคำว่าน้ำ92อะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะมันติดเหลืองหรือเปล่าคุณหญิงวงนี้
ม
ใช่จริงๆ คือเขาก็จะอยู่ในเฉดที่ว่าเป็นแบบแฟนซีอาจจะมีติดเหลืองนิดนึง แต่จริงๆ คือเม็ดนี้คือแทบจะไม่ติดเลย
อืม
คือแบบไม่อยากให้ทุกคนเชื่อนะ คืออยากจะให้มาลองชมงานวงนี้มันสวยจริงๆค่ะ
เออ
อ
เอือนี่ต้องบอกว่านอกจากไซส์1กะรัตน้ำ92แล้วเนี่ย
ม ครับ
มีใบ cer GIA ด้วย
นี่บอกเลยนะเวลาช่างภาพแล้วก็ถ่ายรูปกับวงนี้อะ
เออ นะฮะ
รบกวนอย่ายิงแฟลชนะฮะเดี๋ยว
ตาแตกนะฮะ
ตาแตกนะครับผม
ไฟเล่นใหญ่ตาแตกมาก
<laughs> เออ
เออนะฮะ
ครับ
คุณหยิมครับวงนี้จริงๆแล้วเหมาะสำหรับการใส่เป็นแหวนแต่งแหวนมั่นหรือว่าเป็น everyday look ยังไงบ้างแนะนำนิดนึงฮะ
อืม
จริงๆวงนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังหาแหวนแต่งงานอยู่ว่าเหมาะนะคะ
อืม
แล้วก็ควรค่าแก่การเก็บมากเพราะว่าเม็ดกลางของเขาเนี่ยคือไซส์พรีเมียมสุดๆเลย แล้วก็มีที่สำคัญมีใบการันตีจาก Cer GIA ด้วยค่ะ อันนี้คือสามารถเก็บได้นานด้วย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่แบบชอบความอลังชอบไซส์ที่มันคุ้มค่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหญิงก็คิดว่าตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เหมือนกันสามารถใส่เป็น
อืม
everyday look ได้ตอบโจทย์เก็บไว้เป็นแบบ มรดกเป็นแบบว่าเป็นสมบัติให้กับลูกหลานในอนาคตแบบนี้ก็คือได้เหมือนกันค่ะ
อืม
เออแล้วต้องบอกนะฮะว่าดีไซน์วงนี้ตั้ม
ครับ
มันเป็นชิ้นหนึ่งที่ timeless มากๆคือ
อืม
เขาจะดูนิ่งๆจะดูแบบไม่หวือหวาแต่ดูเข้ากับเทรนด์ทุกยุคทุกสมัยเนาะคุณหยิมเนาะวงนี้เนาะ
ครับ ครับ ก็คือมีความคลาสสิกนั่นเองนะ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
มีความ timeless อ่ะ
วงนี้
อ่ะฮะ ว่าไงครับคุณหยิม
เม็ดกลางเขา เม็ดกลางเขานะคะเป็นเม็ดใหญ่ด้วยแล้วก็เม็ดข้างๆก็คือเพชรใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะจะเป็นเม็ดใหญ่รวมกันทั้งหมดอีก50ตังค์ถ้ารวมวงนี้ก็จะเป็น1 กะรัต50เลยนะคะ
ว้าว
อื ม วันนี้คือ1กะรัต50 1.50อย่างนี้เลยเหรอ
เออใช่นะฮะเพราะว่าเม็ดกลางก็คือไซส์1กะรัตคุณหยิมคุยมาถึงขนาดนี้แล้ว
อืม ครับ
อลังการมากเปิดราคาพร้อมกับขอราคาพิเศษให้ชาวขับ94ด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะวงนี้นะคะราคาปกติจะอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะแต่ว่าพิเศษสำหรับ 94 FM นะคะราคาพิเศษจะอยู่ที่ 141,700 บาทเท่านั้นค่ะ
บ้าลดเวอร์เล่นใหญ่50,000
อืม ลดกันสุดปังขนาดนี้นี่อย่ารอช้าเลยนะเอาจริงๆ
ลดไปนี่คุณผู้ฟังจาก199,000เหลือ141,700
อืม เออลดไป50,000นะฮะ
ตีกลมๆว่าลดไป50,000อ่ะ
ครับพูดเลยว่ามีแค่วงเดียวเท่านั้นนะคุณหมดแล้วหมดเลยนะ
เออ อันนี้วงเดียวเลยใช่ไหมฮะคุณหยิม
ค่ะตัวนี้มีวงเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็
อืม
ถ้าลูกค้าที่สนใจจริงๆ inbox มาในไม่เกินสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้อีกได้ค่ะวงนี้
เอ้ย
อืม
ลดไป50,000แล้วดูราคาพิเศษให้อีก
เอาเป็นว่านะฮะใครที่แบบว่ามองหาแหวนมั่นแหวนแต่งงานช่วง
ใช่
เออ
นี้เอาหรือว่าซื้อให้คุณแม่ก็ได้นะเล่นใหญ่เลยทีเดียวอะไรเงี้ย
ซื้อให้คุณแม่หรือว่าแม่ของลูกก็ได้นะคุณผู้ชายทั้งหลาย
เออ เออ
เออรับรองเลยว่าเปิดมาเป็นวงนี้ปุ๊บสาวๆร้อยทั้งร้อยกรี๊ดแน่นอน
อืม ครับผม
นะฮะอ่ะ inbox ไปคุยกับคุณหยิมเนาะหรือว่าอาจจะโทรไปก็ได้ใช่ไหมครับคุณหยิมรบกวนทิ้งเบอร์นิดนึงครับ
ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจดูสินค้านะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือสามารถทักไลน์ @AmoriniGem ได้นะคะแล้วก็เป็นหน้าเพจ Amorini Gem หาดใหญ่แล้วก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ
อืม
ฮัลโหลครับอ่ะ074-225-397 นั่นเอง
ก็จะเป็น088 นะคะ
อืม
ครับผม
029 3332 ค่ะหรือว่าจะเป็น
อืม
074-225-3978 ค่ะ
อ่า
อ่านะครับกับที่ AMORINI GEMS นั่นเองนะฮะที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องรายการนี้จะบอกเลยว่าอ่ะ
อืม ว่า
แคมเปญนะครับที่ให้คุณได้ร่วมทำบุญกันนะฮะทุกยอดซื้อจะหัก
อืม อืม
1,000 บาทนะฮะ
อืม
สมทบทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจมอบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนยังมีกันอยู่ด้วยเออ
เออแล้วคุณหยิมบอกมาว่าเดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคมมีโปรโมชั่นอะไรแบบที่บอกว่าจะเอามายั่วน้ำลายสำหรับชาวคลับก่อนอย่างเงี้ยสามารถแบบแย้มๆนิดนึงได้ไหม
ได้ก็คืออันนี้คือบอกเป็นโปรพิเศษไปก่อนแล้วกันก็คือช่วงวันที่ 5-12 สิงหาคมนี้นะคะ ก็คือ Amorini Gems เขาก็คือจะมีร่วมจอยDouble Celebrate กับ Amorini Gems สาขาอยุธยาค่ะ พอดีว่าเขาจะครบรอบ 3 ปีนะคะ ก็คือจะมี voucher ส่วนลดพิเศษ 50% เลยค่ะจำนวนจำกัด ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่อยากจะรับนะคะ voucher ก็คือสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือ inbox เข้ามาจองได้เลยค่ะ ย้ำนะคะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ
อ่า
เออ 50%น่ะแกง่ายๆ
เออต้องรีบเลย
เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตกันคนละครึ่งไปเลย
คนละครึ่งไป
ลด 50%ไปเลยนะคะเออประมาณนี้วันนี้ขอบคุณคุณหยิมมากเลยนะฮะที่เอาสินค้าเป๊ะปังอลังเวอร์พร้อมกับราคาลดแบบสุดขีดถึงใจมาก
นะฮะ อ่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดกันนะครับแคมเปญดีๆแบบนี้เราคุณอยู่ที่ Amorini Gems นะฮะเยื้องกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครเองครับ
เออ อมอรินีเจมส์ ใช่เลยนะครับขอบคุณคุณหยิมมากเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับดูแลสุขภาพด้วยนะคุณหยิม
สวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
นะคัรับบอกเลยว่าทุกครั้งที่คุยกันนะฮะสัมผัสได้ถึงความจริงใจนะครับคุณอยากจะได้รับคำแนะนำดีๆนะครับในการเลือกซื้อแหวนเพชรเครื่องประดับเพชรแท้นะครับ
บ เออ อืม อืม
แวะไปเจอกันได้ที่โชว์รูม Amorini Gems นั่นเองครับ
ใช่เลยที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนะครับ
ครับผม
เขาจะเปิดจนถึง5 โมงครึ่งใช่ไหม
ใช่นะครับในช่วงนี้นะ
เออในช่วงนี้ใช่ครับผมอ่ะไปฟังเพลงกันก่อนครับ